บ้านที่อีสานของคุณวิทย์ค่ะ วิทย์ ภูธฤทธิ์สู้ใหม่เพื่อทายาทค่ะสำหรับคุณวิทย์เองสู้ใหม่เพื่อทายาททั้งสองคนยังคงรับงานละครแม้อายุ 52 ปีกันแล้ว ล่าสุดเปิดใจพูดถึงอดีตสามีอีกครั้งค่ะ วิทย์อดีตสามีของซูซี่ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพเอกสารข้อตกลงเรื่องทรัพย์สินหย่ากันของทั้งคู่โดยจัดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เอกสารระบุว่าทรัพย์สินต่างๆ อาทิที่ดินและห้องชุดที่ติดจำนองซึ่งเป็นชื่อของทั้งคู่ต่างทางฝ่ายชายตกลงโอนกรมสิทธิ์ทั้งหมดให้กับฝ่ายหญิงโดยที่ไม่ขอเรียกร้องทรัพย์สินใดๆส่วนรถยนต์หรูที่เป็นชื่อของฝ่ายชายขอโอนให้ฝ่ายหญิงรวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดกว่า 30 ล้านผมถามหน่อยตอนนี้เล่นละครหรือทำอะไรอยู่บ้างครับหลักๆเลยเป็นละครครับมีอยู่ 4-5 เรื่องที่ถ่ายทำอยู่มีงานอื่นๆบ้างไหมมีผู้ใหญ่2ท่านก็ชักชวนให้ผมไปลงทุนสร้างคอนโดที่ภูเก็ตนะครับ และก็ มีโปรเจกต์หรือพลังงานไฟฟ้าที่เป็นการผลิตกระแสไฟฟ้ามาเป็นการลงทุนอายุต่างกันเยอะไหมครับสองรอบครับก็24 ปีเริ่มคบกันที่ผมอายุ 23 ถึง 24 ปีตอนนี้อายุ 48 ปีก็ 25 ปีแล้วครับตอนที่คบกันเนี่ยไม่เคยไปอยู่บ้านเขานะขอโทษนะครับผมก็อึดอัดที่จะถามแต่ขอถามตรงๆแล้วกันหลายคนมองว่าคบกันได้เงินแล้วย้ายไปอยู่บ้านเขาเลยไม่เคยย้ายไปอยู่บ้านเขาหรอกครับย้อนไปตอนแรกๆผมก็เป็นนายแบบรู้จักกับเขาก็ไปมาหาสู่กันในระหว่างที่ ว่าเป็นสถานที่ของผมเป็นห้องพักของผมแล้วก็มีคบกันไปเรื่อยๆเขาก็มาอยู่กับผมเหมือนประมาณว่าก็แฟนกันไหมมาอยู่ด้วยกันไหมผมไม่ไปอยู่บ้านเขาเขาเลือกที่จะมาอยู่กับผมครับหลังจากที่มีข่าวส่งว่าเป็นแบบนี้เนี่ยส่งผลกระทบอะไรไหมผมอยากจะบอกว่าผลกระทบที่เข้ามาเนี่ยผมห่วงลูกที่จะเติบโตในอนาคตครับอยากจะเคลียร์ประเด็นที่เรียกว่าคบกันเพราะว่าเงินหรือเปล่า เอาเงินคนนั้นคนนี้มาคือเอาเงินผู้หญิงมาหรือเปล่าอันนี้เป็นยังไงคือไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละครับทั้งนี้ทางด้านของภูธฤทธิ์เองเนี่ยก็ได้พาทุกท่านไปชมนะคะเป็นบ้านที่เจ้าตัวตั้งใจสร้างมากๆและน่าอยู่มากๆค่ะจะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ